โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมวันนี้มาอยู่ในฟาร์มสิบเก้านะครับก็มาอยู่ที่ map เกี่ยวข้าวนะวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเข้าสู่ฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะนี่รถเกี่ยวกำลังมาแรงครับช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วกันวันนี้มามืดหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะพาไปขนดินนะก็เลยต้องไปเกี่ยวข้าวตอนกลางคืนนะครับผมนี่ก็ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าก็ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อสองทุ่มนะครับผมอ่าสองทุ่มเลยนะนะครับก็ถือว่าดึกอยู่นะ นะครับนี่ครับก็กำลังจะย้ายรถเกี่ยวนะครับผมไปที่หน้างานนะครับผมมากับคุณปู่หน้ายาวด้วยนะนะครับ รถแปลงจากยี่สิบนะครับผมของบังเอก นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมย้ายรถเกี่ยวนะครับผมขึ้นเทรลเลอร์ก่อน นะครับ พอดีเราต้องแบบย้ายไปที่หน้างานด้วยนะครับ มา นี่ครับผมวันนี้มากับไทเซ็งเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟสปอตไลท์ก่อน นี่เทรลเลอร์เรามีไฟสปอตไลท์ด้วยเป็นไง นี่นะครับผม โอ้สุดจัดนะ นี่ครับไทเซ็งครับไทเซ็ง ไม่มีตังค์ซื้อรถเกี่ยวคันอื่นนะครับ นี่ก็มีแต่สมบัติเก่านะก็พอได้เอามา ทำมาหากินนะครับผม นี่ ย้ายขึ้นไปเลยครับผมเดี๋ยวจะเอาแค่รถเกี่ยวไปก่อนแล้วกัน นะครับข้าวประมาณห้าไร่นะผมว่าอุ้มหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเหลือเฟือ นะครับ นี่ อันนี้ขับตอนกลางคืนไม่ต้องเปิดร่มนะ นี่เปิดแค่อุ้มแล้วก็วิ่งได้เลย เดี๋ยวจะพามาเกี่ยวข้าวตรงนี้นะครับผมแปลงที่สิบเจ็ด นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ อ่าไปกันเลย นี่ครับ โอ้ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับผม แหมช่วงนี้ก็ติดภารกิจนิดหน่อย นะฮะ นี่ครับปิดไฟสปอตไลท์ก่อนเดี๋ยวคันหลังขับตามตูดแสบตานะ นี่ ไปครับผม เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวสักวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ไปวิ่งดินกันต่อนะครับ โอ้ทำไมทางมันแคบจังเลยเนี่ย โอ้โหวิ่งตอนกลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ นะครับมืดมาก โอ้รถรถ รถมา รถยังเยอะอยู่เลย นะครับตอนมืด เดี๋ยวคิดว่าน่าจะไม่เกิน อ่าสองเอ้ยสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับน่าจะเสร็จ โอ้รถปูนขับช้าจัดเลย อ่าเดี๋ยวเราน่าจะเลี้ยวขวานะครับ นี่เลี้ยวขวา อันนี้เข้าซอยมาแล้วนะครับทางโคตรมืดเลยมองไม่เห็นเลย <laughs> นะครับ เปิดไฟสูงนี่ก็แบบไม่ติดนะไฟสูงเหมือนจะขาดนะครับ ไม่ไม่ได้ขับนาน ไฟขาดเฉยเลยนะ นี่มืดมืดครับมืดมืดมาก ไม่รู้ว่าคุณดูมองเห็นไหมนะ ขนาดผมยังมองยากเลยนะ ครับ เดี๋ยวขับด้านในก็ได้ขับภายใน นี่นี่นี่ เหมือนจะสว่างอยู่นะเพราะว่ามันเป็นเดือนแจ้งนะ เข้าป่าครับ สมกับทางไปไร่ไปนาจริงๆ เออ อ่ามาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับ นี่ครับแปลงนี้นะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไป นี่ครับผม เป็นข้าวข้าวอะไรผมไม่แน่ใจนะนี่ข้าวมันกำลังเหลืองเลย ผมยังไม่ได้ไปดูข้าวเลย เดี๋ยวรถไปจอดไว้ก่อน เอ้ยนี่จอดข้างเถียงนาน้อยแล้วกันมืดตึ๊บนะครับ <laughs> มืดตึ๊บเลย โอ้โหนี่ข้าวอะไรเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่อันนี้นะ เดี๋ยวต้องแก้มา นี่โอเค พร้อมเกี่ยว นี่นานาเราก็จะแต่งหน่อยนะ <laughs> แล้วทำไมข้าวมันมาเกิดในเถียงนาเต็มไปหมดเลยนี่เดี๋ยว โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวลบออกก่อน พอดีเราเสกข้าวใหม่นะเมื่อกี้ <laughs> นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ เปิดไฟรถเกี่ยวก่อน มีไฟอะไรบ้างเนี่ยไฟสูงไฟ สองท้ายนะครับ ไปเลยครับผม ห้าไร่ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จไหม ไปครับผม นี่ ปืดตึ๊บเลยอ่ะมองไม่เห็นมองไม่เห็นทาง <laughs> นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไป ขุดดินนะฮะก็ เดี๋ยวไม่มีเวลามาเกี่ยวข้าวก็มาเกี่ยวข้าวตอนกลางคืนเอา ข้าวแปลงน้อยครับ เดี๋ยวให้บอทขับดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปเอามาอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวผมซื้อมาอีกคันหนึ่งดีกว่าจะได้เสร็จไวๆ เพราะว่าคันเดียวน่าจะเสร็จช้าอยู่นะครับเดี๋ยวเอาเจ้าช้างมา เดี๋ยวเราขับเจ้าช้างแล้วกัน นี่เจ้าช้างไม่ได้ขับนาน เจ้าช้างเจ้าช้างไหนว่าอันนี้ อันนี้อันนี้น่าจะใช่นะปากเกี่ยว เจ้าช้างเรามีไฟหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่าโอเคเอ้ยมีไฟอยู่ เอ้ยมีมีแต่ไฟหน้าว่ะ มี มีแต่ไฟสองด้านหน้าครับ ไม่มีไฟออกท้ายเหมือนไทยเสงอ่ะ โอ้เสียดาย ไทยเสงเราก็ขับอะไรไม่รู้นี่ <laughs> ไปครับผมเปิดอุ้มก่อน อ่า เจ้าช้างครับเอาเจ้าช้างมาลุยด้วยครับผม เดี๋ยวเราเก็บตามด้านหลังเถียงนะเพราะว่า เดี๋ยวลูกน้องเรามาขับเนี่ยมันจะเกี่ยวไม่ได้นะครับ โอ้โดนโดนโดนกิ่งไม้ <laughs> เดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้เอาก่อนอันนี้ตรงนี้มันแคบ อ่าโอเค ข้าวแปลงนิดแปลงน้อยของเรา เกี่ยวข้าวรับจ้างครับ โอ้โหฝุ่นกระเจิงเลย นี่ตรงนี้ เอ้ยมาแล้วเว้ยไทยสิงห์ไทยสิงห์โห ไทยสิงห์ <laughs> เอาไงไทยสิงห์เอาไง นี่สงสัยเราจะร่วมทางกันไม่ได้ใช่แล้ว ขอไปคนละทางแล้วกัน สองคันลุมครับผม นี่ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะ แต่ตรงต้นไม้เราแบบเข้าใกล้ไม่ได้ครับ <laughs> อ่าไทยเสงไทยเสงเอาเอาเอา นี่ไวอยู่เหมือนกันนะสองคัน ช่วงนี้เข้าฤดูการเกี่ยวข้าวนะครับก็ เห็นมีน้องๆครับคอมเมนต์มานะฮะ อยากดูพี่เกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่สองคันเนี่ยอู้ไทยเสงซิ่งจัดโอ้โห <laughs> นี่เป็นไงโหไทยเสงเอานะไทยเสงโหดูดิ นี่เราก็เกี่ยวตามอันนี้ไปนะ ตามร่องตามรอย เออไทยเสงแหมถอยไม่ดูเลย โอ้โห แล้วเกี่ยวโค้งนะนี่เกี่ยวโค้งตามต้นไม้ตามเถียงเนี่ย ชืบ เดือนเออสองทุ่มแต่ว่ายังสว่างอยู่เลยเพราะว่าเป็นเดือนแจ้ง <laughs> นะครับ เกี่ยวไม่ทันไทยเสงตลอดเลย โอ้โห ขอปาดหน้าแล้วกันครับอือเกือบไปแล้ว เราเกี่ยวเยอะกว่าไทยเสงอีกวิ่งโค้งโอ้โห ไฟไม่ค่อยสว่างเลยอ่ะ โอ้ยต้นไม้ อันนี้จะเกี่ยวยากนะเพราะว่ามันติดต้นไม้ ข้าวน่าจะไม่เต็มอุ้มนะเพราะว่าสองคันนะมันแบ่งกัน นะครับ มั่วมั่วไปหมดแล้วตอนนี้สองคัน <laughs> นะครับ โอ้เกี่ยวอะไรวะเนี่ย อีกสองรอบครับผม อ่า อ่ะโอเคหมดแล้ว นะครับไทยเสงก็สุดพอดีครับผม นี่ถ้าแต่ว่าข้าวไม่เต็มอุ้มอ่ะเสียดายมาก มันจะขับไปไหนของมันนี่ นะครับ อ่ะ โอเคเรียบร้อยครับผม อ่าไทยเสงก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะ เรามาจอดข้างๆกันดีกว่า นี่ ข้าวได้ อันนี้ได้เกือบเต็มนะครับไทยเสงได้เกือบเต็มแล้วก็ เจ้าช้างนี้ก็น่าจะได้ประมาณ เอ้ยเกือบเกือบเต็มอยู่เหมือนกันนะครับ ข้าวหนานะข้าวหนา นี่ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ครับนี่เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวดูเวลาก่อน ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะ เอ่อสามทุ่มนะฮะสามทุ่มในเกมนะ ก็เสร็จพอดีครับผมถ้าเกี่ยวคันเดียวก็ประมาณสี่ทุ่มนะ อ่ะโอเคครับผมใครที่ชอบรถเกี่ยวข้าวก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ